แก๊ส 91 ก็จะมีค่ามาตรฐานของทางบริษัทเขามาอยู่แล้วเทียบกันนะ แล้วก็จะเอาน้ำมันของเฮียตี๋เข้าวิเคราะห์นะ อันนี้แก๊ส 91 วิเคราะห์กันสดๆเลย ถ่ายทำกันสดๆในรถ mobile lab นี่แหละ เขาเห็นจังซี่แหละใน mobile lab แต่ละคนก็ดูเอา ไม่มีอะไรยากซับซ้อน แต่เป็นฝั่งลาวนี่เขาต้องแสดงบัตรประชาชนแสดงภาษีสรรพสามิตเท่าผู้ใดเขาตรวจก่อนผู้ใดเขาก็ยื่นถ่าไปนำเขาสิเบิ่งเลยผู้ประกอบการรายไหนส่งมาว่าน้ำมันตัวนี้ แก๊ส 91 นะครับ ทีนี้พอตรวจเครื่องผ่านแล้ว เขาก็เสียให้เขาไปเซ็นรับทราบแล้วก็ปล่อยรถเขาก็ติดผ่านภาษีสรรพสามิตเลยครับ แต่ขันบ่ผ่านนี่บ่จอดทาไปก่อน <laughs> เดี๋ยวคุยกันก่อน ส่วนใหญ่มันจะเป็นโซล่า ถ้าโซล่าเนี่ยลองเบิ่งค่าว่า FAME FAME ถ้า FAME มันเกินศูนย์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเป็นเรื่อง ฝั่งไทย ส่วนใหญ่มันจะลักไก่เอา น้ำมันไบโอดีเซลฝั่งไทยเนี่ยไปขายโซล่าฝั่งเขา ของฝั่งเขาก็จะส่งไปได้ต้องบ่มี FAME เลย FAME ก็คือ fatty acid methyl ether นี่แหละ ก็คือตัวไบโอดีเซลบ้านเฮาเลยแหละ อ้าวค่าแรกออกมาแล้ว แก๊ส 91 ของเรา อันนี้ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สอง ใน mobile lab จะมีการตรวจเหมือนกับที่ด่านศุลกากรนั่นแหละนะทุกคนก็คือจะมีการตรวจ3ครั้งเอาค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดนะ แก๊ส 91 ก็คือเราจะตรวจวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นปริมาณเอทานอลอยู่ในเกณฑ์ไหม ค่าออกเทนเป็นยังไงอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ สีเป็นไงเคลียร์ใสหรือเปล่า อันนี้ก็คือความสามารถของเครื่อง ERALYTIC มันทำได้หลายอย่างมากกว่านี้อีก แต่ว่าที่เขาตรวจพี่น้องทุกคนที่ฝั่งไทยนะส่วนใหญ่ก็จะตรวจแค่นี้ แต่ฝั่งลาวมันต้องไปสำแดงอีกว่า origin ที่มาเนี่ยเอาจากคลังไหน แล้วก็จะมีใบคลังแนบไปประกบว่า น้ำมันที่มาเนี่ยตรงกับคลังไหมใกล้เคียงเพี้ยนไปไกลไหมสมมติว่าเราโหลด จากลำลูกกาไปส่งที่เชียงของอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีใบคลังที่เฮียตี๋แนบไปด้วยว่าลำลูกกานี่เห็นไหมครับออกเทน 91.6 เนาะ 91.6 ก็คือผ่านมาตรฐานนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า เกินกว่า 91 ตามที่กฎหมายกำหนดนะ นี่คือครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเดี๋ยวน้องก็ตรวจ3ครั้งก่อนแล้วเราไปเจอดีเซลกัน ตัวดีเซลเนี่ยมีอะไรให้ค้นพบเยอะมากเลย น้องๆจะเห็นทั้งหัวเชื้อว่าบางจากเติมมาเท่าไหร่เอสโซเติมมาเท่าไหร่นะหัวเชื้อ C10 Improver ก็คือตัวหัวเชื้อที่เติมเข้าไป เดี๋ยวทีนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง มาแล้วครับครั้งที่3ของเราแก๊ส91เป็นยังไงผ่านฉลุยอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้เราให้ดูกระบวนการเห็นไหมครับเลข3ข้างหลังรหัสสถานีเฮียตีก็คือเป็นการตรวจครั้งที่3ผลครั้งที่3เครื่องมันจะเฉลี่ยให้เองได้ถ้าเราตั้งโปรแกรมไว้นะสำหรับ ERALYTIC ERASPEC ตัวนี้นะครับ ราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่ 2,95,000 บาทรวมค่าอบรม <laughs> จากบริษัท ASI นะ ใครจะมายกลงนี่ก็เกรงใจน้องๆที่มากับรถหน่อยละกันเนอะ รถตู้ยังพอแพงซ้ำเลยเลยได้ 91.4 นะครับเฉลี่ยแล้วอ้าวเราก็เอาค่าที่ดีที่สุดนั่นแหละเฉลี่ยไปอ้าวโอเคผล นี่คือแก๊ส91นะครับ ต่อไปเป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งสุดท้ายและดีเซล รับรองว่าสะใจแน่นอนตัวนี้แหละมีอะไรไฮไลท์ให้ดูเยอะนะครับเอทานอลผสมก็อยู่ที่ปริมาณที่กฎหมายกำหนดนะ ต่อไปเป็น ดีเซลแล้วแหละนะโอเคนะครับ